ประตูสแตนเลสลายไม้ ลายใบไม้ครับ แคลาย ระบบรีโมทครับ ลายนี้ประดิษฐ์ประดอยสวยงามมากเลยครับ รูปโค้ง นิ่มๆเลยครับ จึ๊ก นิ่มนวลมากเลยครับ เอาถอยหลัง เปิดครับเปิด จืด ค่อยๆไปนะครับ สวยงามมากตามท้องเรื่อง โดยทีมงานเคซีเขียวรางน้ำ
ประตูมันเลยตอนนี้เหรอ
ล้อประคองครับแข็งแรงแข็งแรงทนทานมาก ล้อประคอง2ตัว มีหลังด้วย รีโมท1ตัว อันนี้ก็เป็นโครง อันนี้ก็เป็นโครงป้าย โครงป้าย ซุ้มฟาร์มซุ้มไก่ซุ้มแดง อ่านว่าอะไรนะป้ายอ่านว่าอะไรนะ
ไปน็อตไปอ่านว่าอะไรนั่นน่ะ
น็อต ซุ้มป้าย ขุนแดง ขุนแดงอะไรนะ
ลมปาน
ขุนแดงลมปานครับ กำลังตกแต่งทำสีทองครับ
ดูหน้าช่างด้วยครับ
ช่างหัวล้นๆครับ ไอ้นี่ก็300 กว่าโลเนี่ย กำลังตกแต่งครับ
มาจูน
ลูกน้องแต่ละคนนี่300 โลทั้งนั้น
โครงป้ายครับ ติดกับศาลพระภูมิ ออกแบบโดยเคซีเขียวรางน้ำ ครับ เดี๋ยวจะได้ยกป้ายเข้าไปติดก็เสร็จแล้วครับแล้วก็ใส่ไม้ เดี๋ยวตอนเสร็จงานแล้วผมถ่ายรูปไปดูอีกทีนึงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ